ว่าไง ไอ้เพื่อนโดนโจรปล้นไอ้เฟรมมันเฝ้าบ้านย้อนสีดำหน้ากากเด็กสองคนปะ ตามล่าดิไอ้สัตว์ได้
พี่เราไอ้ไทยคานเนี่ยใครถือมัน
เกตพี่เกตมีรถเหลือไหม
มี
เกตไทยคานล็อก
ไหน
เกตรถไม่มีเลยสัตว์
ใครใครวะ
เออผมก็ไม่มีว่ะ
นี่นี่นี่ในไทยคานมา
ไปด้วยพี่ไปด้วยพี่
เกตมีรถเหลือไหมขอรถ
เดี๋ยวดูดิ
พี่ขึ้นไม่ได้พี่
น้องน้องขึ้นมา
พี่เกมมีอีกไหมพี่ชาย
ไม่มีแล้วครับนู่นน่ะจอดคันนั้นของใครอ่ะไม่มี
ไอไอไอบุ๊คไม่จอดด้วยดิพี่
อิสาชแม่งมาปล้นพี่กูถึงหน้าบ้าน
เฮ้ยใครมีรถบ้างมาเอามานี่ดิ
ศูนย์
เฮ้ยเพื่อนโดนปล้นมึง
เพื่อนโดนปล้นเพื่อนโดนปล้นเปียก
โมเดลนีออนอ่ะไม่รู้ว่าไทคานหรือนีออน
หน้ากากหน้ากากอะไรนะ
เด็กหน้ากากเด็ก หน้ากากเด็กหน้ากากไอ้เปียกอ่ะ
หรอใส่ชุดแบบไหน ปล้นนานยัง
ใส่ใส่ชุดไทยพี่ไอชุดไทยอ่ะ
ชุดไทยด้วย
รถอะไรรถอะไรอ่ะ
นีออนไทคานหรือนีออนก็ไม่รู้
สุลต่านวะ
หรือไม่ก็ไทคานอ่ะ
ไทคานสีดำไทคานสีดำมาตีเป็นไทคานสีดำกัน รถสี่ใช่ไหมไทคาน
ฮัลโหลใครโดนปล้นวะเฮ้ย
เนี่ย
อีกความรู้สึกช้าจัด
แล้วมึงตื่นไอเฟรมมึงตื่นมาตรงไหนอ่ะ
มึงไปเช็คตามร้านเสื้อผ้าดิกูว่ามันไม่ปล้นต่อแล้วเพราะว่ามัน มึงไม่ต้องไปเช็คตามงานดำอ่ะมึงไปเช็คเลยตามจุดแอบเพราะโจรอ่ะมันเลือกที่จะปล้นเราเว้ยมันไม่มาไม่มาวนปล้นซ้ำแน่นอน มึงเช็คเลยมันปล้นเสร็จมันมันหาที่ตอมอแน่นอนเอ้ยไม่ใช่หาที่แอบเพื่อที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้า หาหาจุดแอบเลยตามพารถตามอะไรอ่ะ
เคลียร์รุ่นใหญ่เขามาเคลียร์บ้านเหรอพี่เกศไม่ได้
อะ
รุ่นใหญ่เขามาเคลียร์ที่ใช่
เออ
เขามาเคลียร์ที่เอาที่อะไร ว้าว ก๊อกก๊อกเปิดประตู มันเก็บรถได้ไหม
ไม่ได้ มึงเช็คเช็คตามบ้าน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 ด้วยนะตามบ้านหลังใหญ่ๆอ่ะ
มาดูบ้านใหญ่แล้วไม่มีนะฝั่งโฮมโปรไม่มีนะ ดูบนแบบ
กูว่ามันต้องแอบ ที่ดิมันไม่มันไม่ปล้นยังไงก็ไม่ปล้นต่อ มันแค่
อยู่แล้วพี่
เออ ฮัลโหลบอส
แลนหน่อยไอ้สายสี่เขาจะคุยด้วย
แป๊บนึงเพื่อนโดนปล้นบอกบอกบอกตามหาโจรก่อนเดี๋ยวรอก่อนไอ้บอกบอกมาลองก่อนเราเราเราตามหาโจรของเราก่อน
นานปะรอนานปะหรือว่า
ก็นานนะบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกใหม่
ใช่ไหม
อะไรนะ
เยอะนะ พูดถ้า
มี
ถ้า
ข้าวปะ
โดนปล้นที่บ้านก็ ไม่กี่แก๊งหรอก ใช้ไปเยอะ
เอ้ย
ฮัลโหลน้อง
พี่ถามเนี่ย
น้อง
ครับ
ครับชื่ออะไรน่ะ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อครับพี่
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
ครับ
ชื่ออะไรนะสองคนครับชื่อชื่ออะไรครับ
สีดำครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อชื่อวีสิบ
ไอ้คนหนึ่งชื่ออะไรครับ
ชื่อเองชื่อเองมีลมอ่ะขออีกทีได้ไหม
ชื่อชื่อครับพี่
หรอไอ เองลองใส่หน้ากากให้พี่เจอหน่อยสองคนอ่ะ
ไม่มีหน้ากาก
ไม่มี ไม่มีไหมผมไม่มี
มัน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 ไหนขอดูหน้ากากหน่อย
ไม่มีอ่ะ
มันมีนะ อืมงั้นถ้าไม่มีนั้นใส่คุกเข่าได้ไหม
ได้ครับ
มีอาวุธอะไรมั่งเนี่ยน้อง
ผมมีปากหลามสองปีอ่ะ
ปืนไม้มีด
มีอะไรครับ
ตัก dagger พี่
dagger
ใช่ครับ
อีกคนมีอะไรนะ
ปากหลามสองปีครับ
มีปากหลามปากหลาม dagger ฮัลโหลครับอ๋อนี่มันมันไอเขตร้านเขตร้านครับโอเคครับ
ครับ
ครับ ปากหลามสองปีเหรออีกคนนึงมี dagger เหรอ
ใช่ครับ
อันนี้รถของใครอ่ะ
เช่ามาเจ็ดครับพี่
อะไรนะเสียงเองมันไอ้นี่ว่ะ
พี่ผมเช่ามาครับเช่ามา
เช่ามาเหรอ
ใช่ใช่ครับใช่
เช่าแบบไหนครับ
เจ็ดเจ็ดครับประมาณ
ฮะเสียงไม่เสียงลมเองมันเยอะอะน้อง
เจ็ดวันพี่เจ็ดวันรายอาทิตย์ครับ
อ๋อเขาโอนรถให้เหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
อืมอีกคนนึงมีอะไรนะ
ผมเหรอ
อยากคนนี้มีอะไรนะ
มีด dagger มีดเอ้ย dagger ไม้ปืนสาม เอ็ม เค ทู
เหรอไหนลองถ่ายโทรหาไอ้เฟยดิเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
ได้ครับได้ได้ ทำไมพี่เป็นไรอ่ะ
ฮัลโหลเฟยอ่าน้อง
ว่าไงพี่
เองโดนอาวุธอะไรปล้นบ้างนะ
ปากหลามเขียวกับ dagger พี่
ปากหลามเขียวกับ dagger เหรอปากหลามเขียวไอ้ปากหลามสองพันไอ้ที่แจกอะนะ
ไอ้ปากปากหลามปกติอ่ะ
อ๋อกับ dagger เหรอ
ใช่
พี่
พี่เจอเหรอ
พี่เจอ Taycan แต่เป็นล้อสีขาวพี่ไม่รู้มันมันมันเปลี่ยนหรือยังเปลี่ยนสีหรือเปล่า แต่เป็นล้อสีขาวแล้วก็คนขับอะมี dagger
พี่อยู่อยู่ไหน
พี่อยู่ร้านโรงพยาบาล
โอเคโอเค
พวกเองไปไหนกันมาเนี่ย
ว่าจะไปทำงานดำอะครับ
ใช่ครับผม
ไม่แล้วก่อนหน้านี้ไปไหนมา
ก็จกปูนนี่แหละครับพี่
ใช่ครับ
จกปูนเหรอ
ใช่ครับใช่
จกที่ไหนกัน
แต่จะพวก
ท่าเรือครับพี่
ครับ
อ๋อไปด้วยกันสองคนเลยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
อยู่ด้วยกันนานกันยังอ่ะอยู่กันเป็นชั่วโมงยัง
อืมเพิ่งเข้ามาครับ
ใช่ครับ
ยังเพิ่งเข้ามาเหรอ
ใช่ผมเพิ่งเข้ามาครับผม
แล้วแล้วเราอ่ะ
ผมเข้ามานานแล้วครับแล้วน้องมันเข้ามาผมเลยไปรับน้องมาจบปูนนะพี่น้องเพิ่งเข้ามา
อ๋อน้องเพิ่งเข้ามาใหม่ใช่ไหม
ผมผมผมขอถามได้หน่อยได้ไหมคนเนี้ยคนเนี้ย
ได้ครับพี่ได้
ทำทำไมมีโทรศัพท์สองเครื่องครับ เป็น
ผมเหรอ
business class หรือเปล่าแบบไว้รับเครื่องนี้เครื่องนี้
ผม ผมไปงัดบ้านนะพี่วันวันนั้นผมเจอพี่เกตจำผมได้ไหมที่ผม ขับไปคารอหน้าบ้านนะพี่ไปงัดบ้านมาแล้วมันได้โทรศัพท์มา
ตอนนั้นขับไทยคานสีอะไรที่ไปเจอพี่ไม่ใช่สีนี้
สีขาวพี่ ขาวพี่ขาวสีขาวครับสีขาว
ไทยคานไปเจอพี่ที่ไหนนะ
เจอบ้านคนรวยพี่ที่พี่บอกว่างัดบ้านคนเดียวเหรอ
อ๋อที่บอกเป็นประชาชนนะนะใช่ไหมอ๋อเองไปคนเดียวนี่
ใช่ ใช่ครับใช่ตอนน้องยังไม่มา
อ๋อคือเองนี่
ใช่ครับพี่
อืมแต่ตอนแรกมันไม่ใช่สีขาวนี่
สีสีขาวพี่สีขาว
อืมเอาดีๆตอนแรกที่เจอไม่เจอหน้าบ้านที่พี่ทักหาเองอ่ะมันคือสีดำ
สีสีขาวนะพี่
น้องพี่จำได้พี่จำได้มันคือสีดำ
สี
อืม
ผมต้องถามน้องไหมครับพี่
อะไรนะ
ตอนแรกน้องมันยืมรถไปไง
ไม่ไม่ไม่ตอนตอนตอนไม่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 ตอนที่เองเจอพี่อ่ะหน้าบ้านอ่ะเองจำได้ใช่ไหม
อ่าจำได้พี่
เออมันคือสีดำ
วันนี้ผมเปลี่ยนไปสองสีแล้วครับพี่
ก็ก็ถูกต้องก็ใช่แต่แต่ที่เองเจอพี่มันคือสีดำถูกต้องไหม
สีดำ อ่าใช่ครับพี่
อืมใช่ไหมแล้วทำไมถึงบอกว่าเป็นสีขาว
นี่ผมลืมพี่ไปผมเปลี่ยนสีขาวมาพี่
อืมอะไรนะ
ไปผมเดี๋ยวพี่ผมเปลี่ยนสีขาวมาเนี่ย
เปลี่ยนสี
ผมซื้อกล่องกล่องเปลี่ยนสีมาจะไปเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วพี่ที่เราคิดเปลี่ยนได้
อืมก็
ผมซื้อกล่องมา
อืมก็เพิ่งเปลี่ยนเป็นสีขาวแต่เมื่อกี้โกหกว่าเป็นสีดำ
ใช่ใช่ครับพี่ ไม่ใช่พี่ผมตอนแรกใช้สีดำไงพี่
ในเฟซใช่ใช่รถคันนี้ปะ
พี่
ใช่พี่ไม่ต้องคุยละ
อ๋อ
รอนี้เลยจำได้
แล้วเปลี่ยนสีด้วย
ไอ้เหี้ย
มึงนี่
มึงโคตรสวย
มึงสดมึงสดจัดเนาะ
ไอโดโดโดศพศพ
เมื่อไอ้เหี้ยมึงสวยไป
มีโทรศัพท์สองเครื่อง
มันมีโทรศัพท์สองเครื่องผม
อืมมีกล่องซ่อมเปลี่ยนสีพร้อม
มึงสวยมาเกินน้อง
คือมึงเจอกับกูตอนแรกอ่ะมันคือสีดำแล้วมึงเป็นคนขับแล้วมึงคือเจ้าของ แล้วมึงบอกกับกูว่าเมื่อกี้ว่ามันเป็นสีดำอยู่ไอ้เป็นสีขาวตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่นี่มึงเปลี่ยนสีเมื่อกี้นี้เลย เปลี่ยนสีเสร็จแล้วมึงเปลี่ยนเปลี่ยนอ่ะมึงกำลังจะไปเปลี่ยนกลับเป็นสีดำเนี่ยก็เท่ากับตอนแรกคือรถมึงคือสีดำ แต่มึงบอกกับกูเมื่อกี้ว่ารถเป็นสีขาวตั้งแต่แรกแล้วพร้อมกับมึงถือ dagger แล้วก็ล้อเหมือนกันล้อสีขาวเหมือนกันมึงลืมเปลี่ยนเปลี่ยนล้อหรือเปล่า ฮะ
และอีกอย่างคน
มีมีอะไร
หน้ากากอะหน้ากากอ่ะมันมันไม่มีพร้อมกันไม่ใช่หรอกคนเล่นมาตั้งนานมีปืนอ่ะมึงมีปืนมันต้องมีหน้ากากแล้วถูกไหมล่ะกูไม่มีปืนกูมีหน้ากากเลยหน้ากากมันหายมันทิ้งไปพร้อมกัน
มีอะไรพี่เกณมีอะไรพี่
เนี่ยแหละไอ้ตัวเนี้ยแหละอ่ะว่าไงมีอะไรจะพูด ฮัลโหล
ไหนเขาเช็คเขาเช็คหน่อย
ไปไปปล้นพี่เหรอพี่
เอาเสียงลมเข้าเสียงลมเข้า
นี่พี่หมายถึงผมไปปล้นพี่เหรอ
อืมแล้ว
มึงปล้นกูเนี่ยมึงปล้นกูเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ครับพี่ผมไม่ใช่ผม
จะไม่ใช่มึงได้ไง
อืมหกโทรศัพท์มีหกเครื่องพกมาไหมเนี่ยน้องตอบพี่ได้ไหม
โอ้โหคนนี้หกเครื่องเลยอ่ะ
ใช่หรอเป็นของเครื่องเลยเหรอ
กูเอาแม่งเลยแหละเอามากูรูดเลยเลยมา
อ๋อปกติ
มันมีอาวุธอะไรบ้างพี่
กูไม่
มี dagger
รูดเลย
เอ้ยหน้าหนาวอุ้ย
มี dagger
มีกล่องมีกล่อง
อีกคนนึงอ่ะ
มีกล่อง
อีกคนนึงอีกอีกคนนึง
เรื่องปากฉลาม
ปากหลาม
ใช่ปะ
ใช่ปากหลามพี่ปากหลาม
โอ้ ชัดจังอ่ะ
ปากหลามสองปีอ่ะ
โทรศัพท์โทรศัพท์หกเครื่อง
มาไปมึง
แต่ของแต่ของมันของของปล้นมากเลยพี่
น้องไปไหนมาน้องเข้าบ้านมาเหรอน้อง
ไปไปที่แลนด์ปะไปที่แลนด์กันไปที่แลนด์กันไปที่แลนด์
เข้าบ้านไอโดไปดิโด